โอเคครับคนดูสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน Toilet Tower Defense เนี่ย ผมขอแนะนำเว็บนี้นะคนดู bew pakorn นั่นเองนะครับนะสำหรับเว็บนี้นั่นเองนะครับ มีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันมากมายนะครับนะ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยได้ปรับราคามาใหม่นะครับ โคตรถูกนะครับผมนะ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับแบ็กแมนตึงๆนะครับ สามารถกรอกข้อมูลและสั่งซื้อได้เลยนะคนดูนะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี map Anime Defender นะ มีตัวละครหลายๆ ตัวให้เราเลือกซื้อเลือกหากันมากมายนะครับนะ อย่างเช่นโกโจซาโตรุตัวตึงนะครับผมมานอกจากนี้ก็ยังมี map Skibidi Tower Defense ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันอีกด้วยนะครับผม บริการดีส่งไวปลอดภัย 100%นะครับผมนะ ต้องร้านนี้นะครับ bew pakorn นะ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผม Welcome to Toilet Tower Defense นะครับ ก็สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมนะ ผม Lumiair วันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม Toilet Tower Defense เหมือนเดิมนะครับผมนะ คลิปที่แล้วเนี่ย เราได้ไปลงโหมดใหม่กันมานะครับ ต้องบอกเลยว่าแห้งนะครับผมนะ เกือบชนะนะครับผมเนาะใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ย สามารถไปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับผมนะ บอกเลยว่าโคตรสนุกนะครับนะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับนะ คลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะครับ เป็นตัวละครที่อยู่ข้างหลังผมนั่นเองนะ นี่เลยนะครับผมตัวสีแดงๆนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เท่มากนะคนดู คือแบบนึกว่าแบ็กแมนหรือเปล่าอันนี้ แต่ไม่ใช่ มันอาจจะเป็นแบล็ค แพนเทอร์หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ใช่อีก อันนี้ก็ไม่รู้นะครับนะ แต่ผมเนี่ยได้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันสักนิดนึง นี่นะครับอยู่อันแรกเลยเนาะ เป็นตัวแบบว่ามีเอฟเฟกต์เป็นคันธนูนะ ก็คือโจมตีไปทางตรงนั่นเองนะคนดู มี damage เนี่ยอยู่ที่120,000กันเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าโคตรเยอะโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับ แล้วก็มี DPS เนี่ยอยู่ที่120,000เช่นเดียวกันนะ มี cooldown ที่1นะครับ มีระยะอยู่ที่ 65 นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ถือขวานสีแดงแบบตึงๆ เท่ๆโกโก้นะครับ ถามว่าผมมีตัวนี้ได้ไงก็จากร้านนี้เลยนะครับผมนะ bew pakorn นะครับผมนะลิงก์ด้านล่างนะครับ มีทุกตัวนะครับ สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับ บอกแล้วว่าร้านนี้เนี่ยขายถูกขายดีปลอดภัยไม่โกง 100%นะครับร้านนี้ดีจริง ๆ นะครับผมนะ โอเค ผมก็ได้เจ้าตัวนี้มาแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวนี้กันนะครับ ว่ามันจะโหดมันจะตึงมันจะโก้หรือเปล่านะคนดูนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับผม โอเคครับคนดูก็ตอนนี้เข้ามาในเกมกันแล้วเนาะโอเค ก็ผมได้ทำการไปฟาร์มตังมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองวางเจ้าตัวนี้ดูนะครับ ใช้ค่าวางอยู่ที่ 4,000 เนาะก็ค่อนข้างเท่เลยนะครับ โอ้โหโอ้เท่จัดคุณดู อ๋อวงประมาณนี้นะคนดูเดี๋ยวเราจะวางตรงกลางโอ้โหมีเอฟเฟกต์ลงมาด้วยโอ้ตึงจัดโอ้เป็นตัวแบบถือขวานนะคนดูโอ้โคตรเท่เลยนะ โอ้ถือขวานฟันนั่นเองนะ damage เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย30,000นะครับผม damage เริ่มต้นเนาะโห damage เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30,000นะคนดูระยะ 20 แล้วก็ cooldown ที่ 3 นะโอ้ฟันแบบตึงๆเลยนะครับผมเนาะ โหแบบเท่จัดเลยนะ ฟัน โอเคเดี๋ยวเราจะอัพขั้นแรกนะครับใช้ 7,500 นะคนดูนะ เรียบร้อยนะครับผมระยะเด้งไปอยู่ที่ 20 นะครับแล้วก็ cooldown 2นะโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะโอ้เท่จัดตอนนี้ damage เนี่ยอยู่ที่ 50,000 นะคนดูนะสำหรับ damage นั่นเอง นะครับผมนี่ฟันตึงๆฟันรัวๆนะครับ อัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย10,000นะเดี๋ยวเราจะอัพกันเลยนะคนดู จัดไปโอ้โหเหมือนปีกมันจะเท่ขึ้นนะคนดูแล้วก็มีเอฟเฟกต์แดงๆเพิ่มขึ้นนะ damage ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 100,000 แล้วนะคือเร็วมากนะ damage เนี่ยเร็วมากนะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ 25 นะ cooldown อยู่ที่ 2 นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโหดจัดนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โอ้โห ตีแสนอะตีทีละแสนทีละแสนนะครับผมบอกเลยว่าโหดจัดนะ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 2 นะคนดูนะครับ ดูดิมันจะตีแบบเป็น full ไหมปุ๊บ โอ้ยติดไฟแล้วนะคนดูมีไฟด้วยเห็นปะ มันติดเผาไหม้เว้ยโอ้โหติดเผาไหม้นี่คิดถึงพวกเจ้า UTC ล่างก่อนเลยนะไอ UTC ล่างก่อนเนี่ยมันมีเผาไหม้นะคนดูล่างแรกเลยอะ โอ้โหมีเผาไหม้แบบตึงๆนะคนดู โอ้เท่จัดเลยอะนะครับอัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 15,000นะเดี๋ยวเราจะอัพกันเลยนะคนดูนะเป็นขั้นที่ 4 นั่นเอง เรียบร้อยนะครับอุ้ย โอ้ยเพิ่มวงมาอีกวงหนึ่งนะคนดูเป็นวง อะไรปล่อยอะไรเอาไปวะ ลูกศรปะ อ๋อเหมือนคล้ายๆปล่อยลูกศรออกไปนะคนดูโอ้เท่จัดอะตอนนี้ damage เนี่ยอยู่ที่ 120,000นะน่าจะคงที่แล้ว damage น่าจะเท่านี้ไม่มีเปลี่ยนแล้วนะแล้วก็มีระยะอยู่ที่ 50 นะครับมี cooldown ที่ 1.5 นะคนดูบอกเลยว่าตึงจัดนะน่าจะอยู่แล้วอะคือจะผมขายพวกนี้ทิ้งเลยแล้วกันเนาะ มันน่าจะมาแบบเข้ามาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันโจมตีเป็นทางตรงนะคนดูอย่าดูนะเดี๋ยวดูนะ เห็นปะทางตรงไปเลยเห็นปะวุบหายไปทั้งแถวเลยเห็นปะเห็นปะอย่าดูนะ ฟุบ คือหายไปทั้งแถวเลยนะคนดูมันมีเอฟเฟกต์คันธนูนะก็คือแบบว่ามันจะโจมตี full AOE เป็นแถวตรงนะครับผมนะแล้วก็มีเผาไหม้อีกโอ้โหเทจัดนะแต่ก็น่าจะต้องเป็นขั้นยิงธนูนะครับถึงจะเป็นแถวตรง full AOE นะคนดูนะ ครับโอเคเดี๋ยวเราจะอัพอีกขั้นหนึ่งนะครับน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วถ้าผมเดานะใช้ 20,000 เรียบร้อยนะครับมีเกาะเพิ่มขึ้นมานะคนดูเกาะตรงนี้เนาะโอ้เทจัดนะครับมี damage อยู่ที่ 120,000นะคนดูมีระยะอยู่ที่ 65 cooldown 1นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับสำหรับตัวนี้เนาะโอ้โหระยะนี่กว้างจัดเลยนะคนดูประมาณนี้นะแล้วก็มีวงเล็กอันนี้นะครับน่าจะเป็นวงใช้ดาบตีนะคนดูบอกเลยว่าเทจัดนะสำหรับเจ้าวงนี้เนาะ โอ้โหโคตรตึงเลยวางได้กี่ตัวนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมจะลองวางอีกสักตัวหนึ่ง นะครับ น่าจะวางได้สัก2ตัวนะกำลังดี โอ้ยได้อีกตัวหนึ่งนะครับผมนึกว่าวางได้นิดเดียวนะ เดี๋ยวเราจะวาง3ประสาน <laughs> โคตรเท่นะครับเดี๋ยวเราจะอัพกันเลยนะครับ อัพเลย นี่ นะครับ วาง3ตัวนี่คือแบบว่าไหวแน่นอนนะคนดูเอลงเอเลดนี่ น่าเอาไปลงมากนะคนดูตอนนี้เนี่ยผมอยากเอาไปลงโหมดใหม่มากเลยนะเอาไปแก้แค้นนะครับผมคือโหมดใหม่เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมแพ้มานะโอ้ถ้ามีเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าโหมดใหม่เนี่ยโดนตบเป็นน้ำนะครับผมนะคือมอนเนี่ยไม่ได้ออกมาเลยนะครับเพราะว่าทางนี้เนี่ยมันเป็นทางตรงแบบนี้นะครับผมนะเนี่ยทางตรงแบบเนี้ยแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมันได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับก็คือแบบว่าเป็นทางตรงแล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ บอกเลยว่าตึงจัด นะครับสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะ ก็เป็นตัว Robux นะคุณดูอยู่ที่599 Robux นะครับสามารถไปซื้อกันได้นะบอกเลยว่าคุ้มนะถ้าใครที่ซื้อหรืออะไรอย่างนี้ก็คุ้มหรือไม่ก็รอเพชรมันลงก็ค่อยซื้อก็ได้นะครับหรือไม่ก็ซื้อที่ร้าน bew pakorn ก็ได้นะครับอยู่ลิงก์ด้านล่างนั่นเองนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตึงจัดนะสำหรับตัวละครนี้นั่นเอง นะครับ วางส่งตัวเนี่ยน่าจะชนะแล้วแหละนะครับผมเดานะ เอาจริงเนี่ยผมว่าจะวางสักตัวเดียวก็พอแล้วนะวางตัวเดียวแล้วก็มาดูกันนะว่ามันจะสามารถชนะ Nightmare ได้ไหมแต่ผมว่าน่าจะได้แหละน่าจะได้อยู่นะ วางแค่ตัวเดียวก็พอเนาะเพราะว่า damage มันแรงนะครับแล้วมันก็เป็น AOE ทางตรงด้วยนะบอกเลยว่าแจ่มจัดนะครับสำหรับเจ้าตัวละครนี้ผมขายหมดเลยแล้วกัน จะได้แบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นเอากิเลเทิลตัวเดียวนะคนดูนะโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันละกันว่าจะไหวหรือเปล่านะคนดูสำหรับเจ้าตัวละครนี้เนาะ โอเคครับตอนนี้ก็มาที่ wave 43 แล้วนะคนดูก็ยังชิลอยู่นะยังแบบว่ายังชิลๆอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันตอนที่บอสมาเลยละกันนะมาดูกันว่าจะไหวไหมนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันครบเครื่องจริงๆนะครับมีทั้งไฟมีทั้ง damage มีทั้งโอ้โหคือตึงอะเอาง่ายๆเลยตัวนี้ตึงจัดนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันละกันเนาะวางได้มากกว่า2ตัวอีกต่างหากนะครับบอกเลยว่าโหดจัดเลยนะครับผมเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็มาที่ wave 50 แล้วนะคนดูนะครับบอกเลยว่าชิลจัดนะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะครับแต่ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตีเลยเนาะ นะครับผมนะแค่วางแค่ตัวเดียวเนี่ยก็ชิลเลยอะนะครับแบบ ชิลเลยอะคือโหดเกินนะตัวเนี้ยผมแนะนำเลยนะใครที่อยากได้ตัวละครโหดๆเอาไว้ลงได้ทุกโหมดนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะรอซื้อเพชรหรือไม่ก็ซื้อเป็น Robux ก็ได้นะครับหรือถ้าซื้อร้านก็ดีนะผมก็แนะนำร้านนี้เลย bew pakorn นะครับลิงก์ด้านล่างนะคนดู โอเคโดยรวมเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถ้าพูดตามตรงนะครับคือโหดจัดนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะไม่มีคำบรรยายใดๆสักคำนะครับบอกเลยว่าโหดจัดๆเลยนะครับผมนะ โอเคครับใครสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมไปแล้วบอกเลยว่าตัวนี้โคตรตึงนะครับผมไปแล้วบ๊ายบุย